ครับ
อ่ะพี่งั้นเดี๋ยวพี่ขออัปเดตเรื่องกระแสข่าวเมื่อวานหน่อยที่ส่งตัวแทนไปเรื่องไต่สวนมูลฟ้อง
ครับ
อ่ะที่มาที่ไปของอันนี้ที่เราเออมีตัวแทนไปไต่สวนละ
ครับ ก็เป็น เป็น เป็นคดีเนี่ยแหละครับผม ที่ ที่ให้ตัวแทนไปแทนครับ ก็เป็นคดีหมิ่นประมาททั่วไปเนี่ยแหละครับผม ก็มีหลาย ๆ เคส เมื่อวานก็เป็น หนึ่ง ในเคสที่ ที่เราทำการฟ้องไปหลายเคสอยู่พอสมควรครับผม ก็เข้ากระบวนการทางตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้ทางตัวแทนเป็นคนไปทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วครับผม
จริงๆมันรุนแรงขนาดไหนคะพี่
จริง ๆ พี่ว่ามัน ถาม ถามถึงความรุนแรงมันอาจจะไม่ได้ โอเค มาเอฟเฟกต์แบบทำร้ายร่างกายพี หรืออะไรอย่างงี้ครับผม แต่จริง ๆ มันคือความ ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันคือความเสียใจมากกว่าครับผมความรู้สึกมากกว่า
เดี๋ยวความรู้สึก
อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ ที่คนเหล่านั้นพิมพ์มา คือมันไม่ใช่แค่ด่าว่าทอเราอย่างเดียว มัน มันลามไปถึงคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคนรอบตัวเราด้วย อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็รู้สึกว่า เออ ในฐานะที่พี่เป็นลูกคนหนึ่ง ในฐานะที่พี่เป็นเพื่อนคนหนึ่ง พี่ก็อยากจะออกมาปกป้องคนรอบตัวพี่เหมือนกันครับผม
จริงๆทั้งหมดมันมีกี่เคสทีที่เราจะต้องฟ้องหรือว่านี่เป็นการรวมเคสฟ้องทีเดียวเลย
ไม่ครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นแยกเคสออกมาครับผม ก็ที่จริงมันมีหลายเคสมาก ๆ ก็นี่ก็เป็น หนึ่ง ในอาจจะประมาณ
หลาย
สิบ เคส อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ๆแต่ถ้าถ้าถ้าสิบหรือว่าถ้าสิบเคสพี่จะฟ้องหมดทุกเคสไหมหรือว่าฟ้องเฉพาะเคสจำเป็นจำเป็น
ก็ ที่จริงพี่ว่าก็ case by case แหละครับผม
ฮะ
เคสไหนที่โอเคเราไม่ยอมกัน เราก็โอเคดำเนินคดีตามกฎหมายอะไรก็ว่ากันไปครับผม เคสไหนที่โอเคเราตกลงคุยกันได้ว่า
อ่า
โอเค คุณจะไม่ทำแล้วนะ หรือว่าคุณจะอะไรอย่างงี้ ก็โอเคครับผม ก็ไม่มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นครับ
ที่เจรจาไปมีเยอะไหม
จริงๆเราได้คุยเออได้มีคุยบ้างไหม
ก็มีครับ มีเยอะพอสมควรครับผม
เขาว่ายังไงบ้างเวลาที่เขาคุยกับเราพี่เขาแบบ
ที่ให้ เออที่
ขอโทษด้วย
อ่ะที่เวลาเราให้อภัยเขาอะ
ครับ จริง ๆ พี่ว่า คือถามว่าพี่โกรธเขาไหม พี่ พี่ไม่ได้โกรธเขานะครับ แต่พี่แค่รู้สึกเสียใจมากกว่ากับสิ่งที่เขาทำ แต่ว่าเรา เวลาเราเจรกา เจรจากับเขาเนี่ย เวลาเราคุยกันเราก็รู้สึกว่า โอเค เขาขอโทษเรามา เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรเลย เรา สิ่งเหล่าเนี้ยเราให้อภัยได้ อะไรอย่างเงี้ยครับผม อืม เขาก็จะพูดเชิงประมาณว่าแบบ เอ่อ เขาทำไปโดยที่เขาอาจจะยังรู้เท่าไม่ถึงการณ์ อาจจะเป็นช่วงนั้น อาจจะเป็นแบบ โอเค bad day ของเขา อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ครับผม แต่พี่ว่าจริง ๆ ตรงเนี้ยมัน มันไม่เกี่ยวกันเลยเนาะ หมายความว่าจะรู้เท่าไม่ถึงการณ์ หรือจะตั้งใจทำ หรืออะไรก็ตาม อย่างเงี้ย พี่ว่าการที่เราใช้ Social Media ตรงเนี้ย ข้อดีมันมีเยอะมาก แต่ว่าสิ่งเหล่าเนี้ยมันไม่ได้เป็น หนึ่ง ในข้อดีตรงนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ยครับผม พี่ก็ฝากตรงนี้แล้วกันว่าจริง ๆ แล้วมันคือเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับผม เออ ถ้าคุณ คุณเคารพเรา เราก็อยากจะเคารพพวกคุณทุกคนเหมือนกัน เหมือนได้แบบทุก ๆ คนนั่นแหละครับผมอืม
เหมือนเราแบบฟ้องให้เป็นตัวอย่างใช่ไหมคะพี่ให้ดูว่าเป็นยังไง
ก็ไม่ ไม่ถือกับเป็นตัวอย่างหรอกครับผม พี่ก็ทำ ดำเนินคดีตามกฎหมาย อันนี้ อะไรอย่างงี้ไปเนี่ยแหละครับอืม
แต่เรา เราเคสเนี้ยเราฟ้องตีเป็นมูลค่าความเสียหายทางจิตใจเราประมาณเท่าไหร่อะพี่
ก็
เออสิ่งสิ่งที่เราแบบ
<chuckles> ก็เคสนี้แหละครับ
เคสนี้ เยอะไหมเราตีเป็นมูลค่าความเสียหายทางจิตใจเยอะมากน้อยขนาดไหน <chuckles> พี่บีกับซีก่อน <chuckles>
ก็ ก็เสียใจเยอะเสียใจเยอะครับผม
เออแต่ใจเออ
ฟ้อง พี่ว่าเงินไม่ได้เกี่ยวหรอกครับเงิน
เกี่ยวกับเออ
เงินสุดท้ายพี่ได้มาพี่ก็เอามาไปบริจาคทั้งหมดอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือสัตว์พิการ ไม่ว่าจะช่วยเหลือแบบไถ่โค ไถ่ชีวิตโคกระบือไปอะไรตามโรงพยาบาล อะไรอย่างเงี้ย พี่ พี่เอาเงินทั้งหมดที่ได้มาจากตรงเนี้ย หลังจากแบบหักค่าใช้จ่าย คือหักค่าทนายหรืออะไรก็ตาม อย่างเงี้ยแล้วอะ พี่ก็เอาไปบริจาคให้หมดอยู่แล้วครับผม
เออ
ไม่ ไม่คิดจะเก็บเงินจำนวนนี้พวกนี้ไว้หมดอยู่แล้วครับ
อย่างเคสนี้ศาลประทับมูลฟ้องเลยใช่ไหมพี่ที่เราไปไต่สวนเมื่อวาน
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีไปคุย
เดี๋ยว เดี๋ยวมีต้องไปคุยอีกรอบหนึ่งครับผม แล้วก็ เอ่อ ยังไงพี่ว่าเดี๋ยวเราอัปเดตกันผ่านทาง Social Media ของทาง พีพี กฤษฏ์ เอนเตอร์เทนเมนต์ ได้เลยครับ
แล้วมีโอกาสไปไกล่เกลี่ยไหมฮะตรงขั้นตอนไกล่เกลี่ยตรงต่อหน้าศาลหรืออะไรเงี้ย
ครับ ที่จริงก็มีครับ เดี๋ยว เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยแหละครับผม ก็อาจจะไปไกล่เกลี่ยกันต่อหน้าศาลครับผม
หลังจากนี้ถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรแบบนี้อีกเราจะดำเนินการอีกไหมคะหรือว่า
ก็เรื่อย ๆ แหละครับผม หมายความว่าเราก็มีทีมหลังบ้าน ทีมทางบริษัทเราอยู่แล้วที่คอยเช็กคอมเมนต์อะไรต่าง ๆ อยู่แล้วครับผม ก็ถ้าสมมุติมันเข้าข่ายว่า โอเค มัน มันไม่ใช่เรื่องจริงด้วย มันเป็นแบบว่าเรื่องที่กล่าวหาเรา หรือว่าเป็น สุดท้ายมันกระทบคนรอบตัวพี อะไรอย่างเงี้ย พี่รู้สึกว่า เออ ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะให้ทีม ทางทีมจัดการทั้งหมดครับผม
แปลว่าเราดำเนินคดีไปแล้วแต่ก็ยังมีเข้ามาอีกเรื่อยๆใช่ไหมคะพี่
ก็มี พี่ว่ามันมีเรื่อย ๆ แหละครับ มัน มัน มันคงเป็นไปไม่ได้ที่แบบพีจะบังคับให้ใครมาโอเค ชอบเรา รักในตัวเราได้ทุก ๆ คน อะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ว่าโอเค เขาก็ต้องอยู่ในขอบเขตของเขาด้วย เราก็ควรจะ เราก็อยู่ในพื้นที่ของเราตรงเนี้ยครับผม ก็อยากให้พื้นที่ตรงเนี้ยมาแสดง มาให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับผม อย่า อย่ามาทำร้ายอะไรกันเลยครับ
ก็คือที่พีทนไม่ได้คือเหมือนแบบว่าพาดพิงไปถึงคุณพ่อคุณแม่
ถึงคนอื่น
ใช่
ไปถึง
บุคคลที่สาม
ก็ส่วนใหญ่ก็หลัก ๆจะเป็นแบบพาดพิงถึงตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละครับผม ที่กับครอบครัวพี อะไรอย่างเงี้ย ที่พี่รู้สึกว่า เออ สิ่งเหล่านี้มันไม่โอเคจริง ๆ คือถ้าจะมาว่าพีคนเดียว อะไรอย่างเงี้ย พี่โอเค พีพอจะรับได้ เพราะว่าอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริง พี่รู้สึกว่า โอเค พี่ก็ไม่มาอยู่แล้ว พี่ก็ไม่ได้เก็บสิ่งเหล่านี้มาใส่ใจ อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับผม แต่พอมันไปถึงแบบคุณพ่อคุณแม่ด้วย มันไปถึงคนรอบตัวเพื่อน ๆ พีด้วย อะไรอย่างเงี้ย คนที่เรารัก อะไรอย่างเงี้ยครับผม อยากให้ลองมองกลับกันบ้างว่า สุดท้ายถ้าสิ่งเนี้ยมันเกิดกับคนที่คุณรักบ้าง อะไรอย่างเงี้ย คุณจะ ตัวคุณเองคุณจะรู้สึกยังไงครับผม
อย่างการไกล่เกลี่ยเนี่ยมัน case by case ไหมคะหรือว่าบางอันก็คือยอมไม่ได้เลย
ก็ case by case เนี่ยแหละครับผม แล้วแต่คนว่าบางคนก็ไม่ยอม บางคนก็ยอม อะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้คือไม่ได้อยู่ที่ตัวพีด้วยนะครับ หมายถึงอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยครับผม
สิ่งที่พี่อยากให้เขาตระหนักรู้ในเรื่องเนี้ยเกี่ยวกับสิ่งที่เราฟ้องอะคืออะไร
อย่างที่พี่พูดเลยครับมันคือเรื่องของการให้เกียรติ
อืม
พี่ว่าตรงเนี้ยคือจบเลย
อืม
หมายความว่าถ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ต้องในฐานะคนเพื่อนร่วมงาน หรือในฐานะ ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง อย่างเงี้ยครับผม ที่เราก็ เราควรจะมาเจอกันด้วย ด้วย มูด ที่ดี เราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ไม่ว่าพี่เขาจะทำงานอะไร เป็นใคร มาจากไหน อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ขอให้ทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันในฐานะมนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้พร้อม ๆ ไปด้วยกันครับผม อืม
มีเคสที่ไม่ยอมหรือว่าปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย
เคสที่ไม่ยอมหรือปฏิเสธเหรอครับก็จะเป็นเคสเนี้ยแหละครับผม
อืม
ที่ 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 ที่ไปทางขึ้นศาลเนี่ยแหละครับ อืม ก็เดี๋ยวจะมีการไกล่เกลี่ยกันอีกรอบหนึ่งครับผม อืม
ทุกวันนี้จิตใจแข็งแกร่งมากแค่ไหนคะพี่เราเราเองแบบ
กิน ซีพีโบโลน่าก็จิตจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะพี่
ความแซ่บมันช่วยได้ใช่ไหม
ความแซ่บมันความเผ็ดมันก็ช่วยเราได้อะบางทีอะไรเงี้ยเราจะลืมเรื่องร้าย
โอเคนะโอเคแล้ว
ๆครับ